สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสาวโอโมบองบ้าละค่ะมื้อนี้ก็สิมากิน เอ่อบักขามป้อมนะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมากินบักขามป้อมนะจ้านี่เด้อบักขามป้อมเฮา นี่จ้าบักขามป้อม คิดอยากไหมคิดอยากบักอันขามป้อมไหม ฝากกดติดตามสาวโอโมบองบ้าในเด้อจ้า กินกันเด้อค่ะว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใดค่ะ อืม รสชาติอยากจะบอกค่ะ เปรี้ยวๆ เป็นแบบ เปรี้ยวๆหวานๆอย่างไร ฝาดๆจักหน่อยหนึง สำหรับคน มากินบักสมเออมากินเอา บักขามป้อมนะคะพี่น้อง แต่สาวโอโมนมัก มักกิน ทุกอย่างค่ะ อืมแซ่บ เข้ากันคัก หน่วยมันก็จะเป็นแบบซ้ำๆเนี่ยจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเอาไว้ดุนแซ่ตู้เย็นหลาย แซ่บ ใส่กับแก้วเจือแก้วเจือจักหน่อยหนึ่งแก้วเนาะจักหน่อยหนึ่งกับแบบ แซ่บๆ กินหมดเนี่ย อืมบักขามป้อมนี่มันเป็นยา มันเป็นยาแก้ไอ เจ็บคอก็เศร้าหาย ไอก็มันก็แก้ไอด้วย ฝาด ทั้งฝาดทั้งแซ่บ อยากกินส้ม ในมัน